รถ
รถเดิมๆไม่เฟี้ยว
เฟี้ยว เลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลล์มิ้นท์นะคะขอบคุณมากค่ะ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งน่ะเห็นไหมพูดไม่ชัด วันนี้เป็นร้อนในนะคะ แต่ว่าจะตั้งใจพูดให้ชัดที่สุดเลยนะคะ แล้วเป็นตรงนี้ด้วยนะ มุมปากพอดี สำหรับใครนะคะที่ดูช่องน้องมิ้นอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยด้วยนะคะ เรามีช่องทางในการติดต่อหลากหลายช่องทางมาก และช่องทางในการติดตามไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook นะคะ หรือจะเป็น YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจรถอย่าลืมโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเจอกับน้องมิ้นต้องเจอกับรถสวยๆและรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องมิ้นกำลังจะเอาไปส่งมอบที่จังหวัดสมุทรปราการนะสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นบรรยากาศการส่งมอบลองดูท้ายคลิปได้นะ น้องมิ้นทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ เราไปดูกันว่าคันนี้ของพี่หานจะสวยแค่ไหนคะและสำหรับวันนี้นะคะ น้องมิ้นก็มาพร้อมกับรถสวยๆ7ที่นั่งคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Xpander GT นั่นเองนะคะ เครื่อง 1,500 เบนซินของเราค่ะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะบอกเลยว่าขับสนุกลุยได้ทุกสถานที่แน่นอนนะคะ เรามาเริ่มต้นราคากันก่อนเลยสำหรับราคาคันนี้นะคะ 95,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับสีขาวมุกเนาะแล้วก็ Xpander GT ก็มีหลากหลายสีถ้าสีอื่นๆ ก็จะอยู่ที่ 895,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาเริ่มต้นกันค่ะว่าคันนี้พี่หานแต่งสวยแค่ไหนบ้าง แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ด้านบนฝากระโปรงค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกโลโก้ได้เลยค่ะ จะมี 3 สีนะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำเงานะคะ สีดำด้านหรือจะเป็นสีโครเมียมนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกโลโก้เป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลย มองเห็นเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะ และถัดลงมาเลยค่ะ พลาดไม่ได้เลย ซื้อรถที่ช่องของเรานะคะ ลูกค้าชอบมากๆ คือการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าอัลพาร์ดหรือ X พาร์ดนะคะ ที่ลูกค้าชอบเรียกกันนั่นเองบอกเลยว่าสวยมากๆ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นเฉดนะคะ ที่เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ และโลโก้ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าชอบสีดำหรือสีแดงนะคะ และไฟทับทิมตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกว่าจะให้พ่นเป็นสีดำหรือสีส้มแบบนี้ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ น้องมิ้นจะดีไซน์รถให้ตามสไตล์ของลูกค้าได้เลย ถัดลงมาค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องมิ้นนะคะ มีการแถมไฟนะคะ ไฟหน้า LED แบบนี้ให้เลยทำให้ขับตอนกลางคืนนะคะ ขับได้สว่างแล้วก็ขับได้ชัดแน่นอน และขนาดไฟนะเป็นขนาดถึง 8,000 ลูเมนนะคะ และเรามีการเซตนะคะ ในเรื่องของการตัดลำแสงนะทำให้ไม่แยงตารถที่สวนไปสวนมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเลย อันนี้คือแถมให้นะในโปรโมชั่นของช่องน้องมิ้นนะ ที่อื่นให้อัปเกรดที่นี่แถมฟรีให้แบบนี้เลยค่ะ และถัดลงมาด้านล่างค่ะ พลาดไม่ได้เลย ในช่องของเราค่ะ เราจะแถมชุดแต่งให้นะคะ ชุดแต่งมีให้เลือกมากกว่า 10 แบบนะคะ แถมคือแถมซื้อคือซื้อนะ อันนี้คือแถม ลูกค้าก็เลือกมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้ Sport Rider เข้าตากรรมการหลากหลายบ้านมากนะคะ แล้วก็ชุดแต่งชุดนี้คือ Sport Rider M นะคะ เขาจะมีเวอร์1เวอร์2เวอร์3ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะ มีไฟ daylight อยู่ตรงนี้นะ เป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแนวนอนแล้วแต่ความชอบนะ ก็จะได้ทรงแบบนี้เลยทำให้รถดูแบบสปอร์ตนะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับสายสปอร์ต เส้นไฮไลท์ตรงนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าจะรับสีแดงหรือไม่รับนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับด้านหน้านะคะรถพี่หานดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องมิ้นพาไปดูด้านข้างว่าลูกค้าดีไซน์ออกมาแบบไหนบ้างนะคะ และสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ ตั้งแต่ด้านบนเลยค่ะตากล้อง คันนี้ลูกค้านะคะมีการ wrap หลังคานะคะ โดยการทำเป็นสีดำเงาแบบนี้ เหมือนเราแบบไปเคลือบแก้วมาเลยเห็นไหมคะ สติกเกอร์เกรดพรีเมียมนะ เป็นเกรดเดียวกับแบรนด์ของรถสปอร์ตเลย น้องมิ้นคัดมาให้แล้ว ด้านหลังคานะ wrap ยากมากแต่บอกเลยว่าร้านนี้ทำออกมาดีมากๆ และมีการรับประกันให้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าใช้งานดีๆนะ บอกเลยว่าใช้ได้ยาวนาน 3-5 ปีเลยนะ หูกระจกอันนี้ไม่ได้ครอบนะนี่ก็ wrap เหมือนกันเห็นไหมคะ ขนาดโค้งมนขนาดนี้แต่พอทำออกมานะ เนียนมากสวยมากและที่สำคัญคือป้องกันรอยขีดข่วนและทำให้รถของเราสวยงามเป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะ และลืมไปเลยค่ะเห็นไหมอันนี้ซ่อนไว้เนียนมากลูกค้านะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถคันนี้ค่ะ โดยการติดกล้อง 360 องศา ก็จะมีด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง และที่สำคัญนะ ถ้าติดกล้องตัวนี้แล้วเราจะได้กล้องบันทึกไปด้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกล้องหน้าจะตัดออกไปนะ เพราะเราใส่เป็นกล้องบันทึกให้รอบคันเลย ลูกค้าสามารถดูย้อนหลังผ่านตัวจอ Android ที่น้องมิ้นติดตั้งให้ได้เลยด้านในนะคะ มาต่อกันเลยค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะล้อแม็กค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นล้อแม็ก limited ที่เป็นเฉพาะรุ่น Xpander GT 2022 เท่านั้นไม่ต้องซื้อเลย เพราะตัวนี้เป็นรุ่น limited อยู่แล้วนะคะ ใบพัดสี two-tone ขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับยางที่ให้ความนุ่มหนึบ ขับลุยได้ทุกสภาพถนน และสำหรับด้านข้างค่ะ ชุดแต่งไรเดอร์ก็สวยมากๆ เป็นสีดำด้านแบบนี้ตัดด้วยเส้นไฮไลท์สีแดงและเขียนคำว่าไรเดอร์ค่ะ เบ้ามือค่ะลูกค้าเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะคันนี้พี่หานเป็นคนเลือกเบ้ามือเองเลยนะน้องมิ้นมีให้เลือกหลากหลายแบบมากๆและเกรดที่คัดมาให้ย้ำนะคะว่าเป็นเกรดอย่างดีเนี่ยจะสวยเข้ารูปแบบนี้ไม่มีการดีดเด้งออกนะและไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าเลือกเป็นเบ้ามือ Kevlar แบบเต็มเบ้านะคะก็ทำให้ได้ความเงาแบบนี้ความสวยแบบนี้กันรอยเล็บรอยนิ้วมือคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้ด้วยนะ แล้วก็สำหรับคิ้วกันศาสตร์ค่ะเป็นเกรดพรีเมียมอีกแล้วค่ะเป็นเกรดส่งออกต่างประเทศเลยเพราะฉะนั้นตัวเกรดงานนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่างานฉีดนะซึ่งงานฉีดน้องมิ้นย้ำหลายคลิปมากๆคือเวลาจับไปจะไม่บาดมือได้ความหนาใหญ่แข็งแรงนะคะและให้ได้ทรงสวยสปอร์ตแบบนี้นะเข้ากับตัวรถราคาเกือบล้านมากๆนะคะและหายากนะบอกเลยว่ามีแค่ที่ช่องน้องมิ้นช่องเดียวเลย ต่อมาค่ะสำหรับเจ้าตัวฟิล์มนะคะเป็นฟิล์ม American Auto Film นะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเซรามิก super nano ซึ่งให้ความเข้มด้านนอกแบบนี้มองเข้าไปไม่รู้เลยว่าใครนั่งอยู่ด้านในหน้าตาหล่อเหลาแค่ไหนแต่ถ้าเปิดประตูเข้าไปค่ะนี่มาค่ะตากล้องมาดูใกล้ๆค่ะ ถ้าเปิดประตูเข้าไปจะเห็นความสว่างแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นผู้ที่ขับขี่หรือผู้ที่อยู่ด้านในนะคะขับขี่ยามค่ำคืนปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะมองเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ด้านหน้าด้านข้างนะลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้เลยโดยส่วนมากลูกค้าจะติด3บานหน้า60รอบคัน80หรือบางท่านชอบบานหน้า60รอบคัน80ก็ติดตั้งได้เลยเพราะเขาให้เทคโนโลยีใหม่มาแล้วเรียบร้อยและที่น้องมินชอบแบรนด์นี้นะเพราะว่าเขามีการทดสอบแล้วว่าป้องกันแสง UV ให้กับผิวของเราได้อีกด้วยนะเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ได้เพิ่มมาเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วติดตั้งให้ลูกค้าคุ้มแน่นอนมีการรับประกันถึง8ปีด้วยกันนะคะถัดมาค่ะก่อนจะไปถึงท้ายรถนะนี่คันนี้ลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มนะคะในเรื่องของที่ครอบฝาถังนะคะคันนี้ก็เลือกเป็นสีดำด้านเข้ากับชุดแต่งนะเข้ากับกระจังหน้านะแล้วก็ตัดด้วย Kevlar แบบนี้ก็เข้ากับเบ้ามืออีกโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้รถสปอร์ตของจริงเลยนะเดี๋ยวน้องมิ้นพาดูนี่ด้านบนค่ะคันนี้นะคะลูกค้ามีการอัปเกรดสปอยเลอร์เพิ่มนะมิ้นบอกว่าสปอยเลอร์เดิมมีอยู่แล้วค่ะพี่หานบอกไม่ได้น้องมิ้นมันจะไม่เต็มนะนี่ก็เลยมีการติดตั้งเพิ่มนะคะลูกค้าอัปเกรดเพิ่มได้ความสวยทรงสปอร์ตแบบนี้เลยบอกเลยว่าจริงๆด้วยเหมือนที่ลูกค้าบอกเลยพอติดไปปุ๊บดูสปอร์ตดูสวยขึ้นมาอีกหนึ่ง step เลยนะ ทำให้ครบองค์ประกอบมากยิ่งขึ้น เมื่อกี้นะคะด้านหน้ากระจังหน้าอัลพาร์ดสวยๆลูกค้าดีไซน์ไปแล้วหลังคาดำลูกค้าก็ทำแล้วกล้อง360องศาเพิ่มความปลอดภัยลูกค้าก็ทำแล้วและด้านหลังค่ะพลาดไม่ได้เลย1 2 3คันนี้ค่ะพี่หานนะคะมีการอัปเกรดนะคะประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มอีกเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นน้องมิ้นเปลี่ยนโช้คให้เรียบร้อยค่ะเป็นโช้คใหญ่แบบนี้เลยและที่สำคัญนะคะระบบซอฟต์แวร์ของเรามีโปรแกรมติดตั้งนะคะที่มีการแต่งระบบให้เรียบร้อยทำให้ใช้งานได้เสถียรมากที่สุดเลยนะ ด้านในนะคะก็จะมีพรมสวยๆแบบนี้มองไกลๆก็สวยแล้วหรูแล้ว พาเพื่อนขึ้นรถ พาสาวๆ พาเด็กๆขึ้นรถบอกเลยว่าเห็นถึงความสวยงามความหรูหราในตัวรถแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถปิดได้นี่ค่ะ โดยกดจากข้างหลังก็ได้ กดรีโมทก็ได้ แล้วก็น้องมินเซตไว้ให้ด้านหน้านะ กดจากด้านหน้าตรงคนขับก็ได้ ด้านล่างตรงนี้จ้ะมาพร้อมกับสเกิร์ตสวยๆของ Sport Rider M ตัวนี้นะคะ มีไฟเบรกเพิ่มมาให้ด้วยนะ พิเศษมากๆ แล้วแต่ชุดแต่งนะและท่อค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นท่อเหลี่ยมคู่ท่อกลมคู่หรือท่อใบไม้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสวยทุกการดีไซน์นะ และคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นท่อเหลี่ยมคู่ก็เข้ากันกับชุดแต่งเข้ากันกับตัวรถมากๆนะทำให้ดูสปอร์ตนะคะ และมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ น้องมิ้นติดตั้งไว้ให้แล้วทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองเปิดมาแล้วนะคะ ก็จะพบกับภายในความหรูหราตั้งแต่scuff plate นะ คันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะคะ เป็นแบบมีไฟ LED เวลาเปิดมาก็จะมีแสงสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลย ถัดเข้ามาด้านในค่ะ พรม VIP นะคะ น้องมิ้นแถมฟรีให้นะ ย้ำว่าฟรีไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีพรมสีเส้นด้ายได้เลย เนื้องานเกรดดีมากหนานุ่มนะ ไม่ได้เป็นเกรดธรรมดานะ บอกเลยจับไปคืองานคุณภาพ นี่มาคู่กันแบบนี้เลย สวยไหมคะพวงกุญแจพรีเมียมนี่กำลังจะหมดแล้วนะ รีบจองโปรมานะคะ แล้วก็สำหรับด้านในค่ะ ความหรูหราความ entertain ต้องมานี่ ด้านในนะคะ ลูกค้านะคะมีการติดตั้งนะคะ จอนะคะ เป็นจอ Android นะคะ ขนาด 10 นิ้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงค่ะ ผ่าน YouTube ได้นะคะ ดู Netflix ได้นะคะ และพิเศษมากๆคันนี้คือดูกล้อง 360 องศา คือไม่ได้แค่ดูอย่างเดียวนะ มีการบันทึกให้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นดูย้อนหลังได้เลยนี่ 360 นี่ค่ะ ลูกค้าก็จะได้เห็นรถตัวเองนะว่า ตอนนี้นะคะ เราขับไปถึงไหนจอดตรงไหนเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้าง ดูย้อนหลังผ่านตัวจอตัวนี้ได้เลย พอเปลี่ยนจอเสร็จปุ๊บด้านล่างตรงนี้น้องมิ้นแถมฟรีให้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ นี่คือ Quick Charge ค่ะ สามารถชาร์จได้ด้านหน้าชาร์จจากตรงนี้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยค่ะเป็นแบบนี้ค่ะทำให้ดูแบบรถสปอร์ตมากเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะ ขับเบามากนะคะ และตัวเกียร์ค่ะ ตัวเบรกนะคะนี่เบรกก็เป็นเบรกแบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ แล้วมีระบบออโต้โฮนะ ช่วยเวลาเราจอดไฟแดงเนาะเราใช้ระบบนี้ได้นะทำให้ลดอาการเมื่อยล้าได้อีกนะคะ เบาะค่ะ เป็นเบาะแบบสะท้อนความร้อนนะ จอดตากแดดขึ้นมานั่งไม่ลวกก้นนะ แล้วให้ความไฮโซหรูหราแบบนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะ สวยงามมากค่ะ และด้านหลังค่ะ เราเพิ่มความ entertain เข้ามาอีก นี่เราติดจอเพดานกลางนะคะ เป็นตัวท็อปสุดไม่ต้องเพิ่มเงินนะ เป็นขนาด 14 นิ้วเรียบร้อยแล้ว จอหน้าดูอะไร จอกลางดูได้แบบนั้นเลย จอหน้าดู YouTube จอหลังก็จะเห็น YouTube แล้วก็เพิ่มไฟ black light ถนอมสายตาให้อีกนะ ซึ่งตัวนี้เวลาขับกลางคืนเปิดตัวนี้ได้เลย จะได้ช่วยถนอมสายตามากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไงคะ ความหรูหราภายในยกให้คะแนนเท่าไหร่เอ่ย แล้วก็สำหรับแถว 2 นะคะ เราก็ยังมีแอร์แยกนี่แบบนี้เลยนะคะ สามารถปรับระดับได้นะ บอกเลยว่ารถคันนี้ใครขึ้นมานั่งนะ จะรู้สึกหนาวทุกคน แถว 3 ก็ได้รับความเย็นทั่วถึงแน่นอน ถ้าไม่เชื่อทักมาทดลองขับแล้วจองโปรกับน้องมิ้นได้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการตกแต่งนะคะของพี่หานนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวน้องมิ้นจะนำรถคันนี้ไปส่งนะบอกเลยว่าบรรยากาศท้ายคลิปนะสนุกสนานแน่นอนนะคะ และรถคันนี้นะคะมีการตกแต่งแบบนี้ดีไซน์เป็นของตัวเองได้เลย และได้ของแต่งพรีเมียมนะเป็นของแต่งที่มีคุณภาพมากๆ โปรเริ่มต้นน้องมิ้นยังออกรถ 39,000 บาทเช่นเคยค่ะ และก็สำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งจบครบที่เดียวจริง ๆ ไม่ต้องขยับรถไปไหนเลย รอแค่เอาไปให้เจ้าของรถใช้งานนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่ทักมาที่มาจองโปรโมชั่นกับน้องมิ้นเดือนหน้าบอกเลยว่าโปรโมชั่นยังคงจัดให้จัดหนักจัดเต็มเช่นเดิมพรม VIP แถมฟรีนะคะ ย้ำว่าฟรีไม่ต้องเสียตังค์ไฟหน้าแถมฟรีให้ไม่ต้องเสียตังค์ค่ะ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันเราแถมฟรีให้แน่นอนค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นดีๆเด็ด ๆ แบบนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลย มีที่ช่องน้องมิ้นช่องเดียวเท่านั้นมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งค่ะ อย่าลืมโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะ แล้วเราจะได้พบกับรถสวยๆของท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศน่าถ่ายรูป สวยมากเลยอ่ะ ถ่ายไป หาจังเลยเหรอ